กลั่นหามาเล่า เติมเต็มทุกมิติคุณภาพชีวิต และธุรกิจการงาน สวัสดีครับ สวัสดี กลางเดือนธันวาคม 2563 ครับ อยู่กับผม Wasit PrombutrlHon.Prof.lDist.Prof.ladj และ ก็ 10x Consulting ครับ 2 แบรนด์ แล้วช่องทางที่เรากำลังสื่อสารกันในขณะนี้เป็นพอดแคสต์ ที่มีชื่อว่ากลั่นหามาเล่า กลั่นเล่า กลั่นหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ สำหรับคนที่สนใจผู้ที่สนใจในเรื่องของ ศาสตร์และศิลปะในการพัฒนาตนเอง พัฒนาศักยภาพของตัวบุคคล ทีมแล้วก็ตัว องค์กรนะครับ ให้เกิด การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสร้างความเป็นเลิศ ใช้ได้ในหลาย ๆ มิติของชีวิตครับ วันนี้มาพูดเรื่อง ที่ได้ มีการประชาสัมพันธ์ออกไปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่อง เทรนด์ หรือว่าแนวโน้มเรื่อง เทรนด์ หรือว่าแนวโน้ม ซึ่งมีการสำรวจเรื่องนี้นะครับ เรื่องอะไรเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ วัตถุประสงค์และผลลัพธ์หลัก หรือวัตถุประสงค์และผลลัพธ์ที่สำคัญ หรือ Objective and Key Results นะครับ ของหรือพศ 2566 โดย Quantive นะครับ เป็น Community หรือว่าชุมชน ที่ เป็นแหล่งรวม สาระสำคัญในเรื่องของ OKR หรือ Objective and Key Result นั่นแหละ R หรือ Objective and Key Result นั่นแหละ ครับ ปีนี้ก็สรุปมา ค่อนข้าง เร็วกว่าทุกปีครับ คนที่เป็นสมาชิกก็จะมีการอัปเดตข้อมูลแบบนี้ แทบจะเรียกว่าทุกอาทิตย์เนาะแล้วก็ ประมาณครึ่งปีก็จะมีครั้ง ปลายปีก็อีกหนึ่งครั้ง ปลายปีนี้จะเป็น อย่างที่เรียนไปแล้วว่าเป็นรายงานแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น แล้วก็แน่นอนครับว่าเป็น The Global State of OKR นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องที่ มีการ คัดสรรมาในเชิงของการสำรวจ คัดสรรมาในเชิงของการสำรวจ นะ เกี่ยวกับเรื่องของ OKR เนี่ยจาก คนที่เป็นuser แล้วก็เป็น consult เป็นโค้ชเนี่ยจากทั่วโลกครับ วันนี้น่าจะพูดในสาระสำคัญสำหรับคนที่สนใจเอาไปปรับใช้ในระดับบุคคลหรือว่าทีมหรือว่าตัวองค์กรเนาะภาพรวมของรายงานฉบับนี้ก็จะมีการพูดถึงข้อค้นพบ 8 อย่างที่สำคัญ แล้วก็เป็นวิธีปฏิบัติที่ดีที่เขาได้จากการสำรวจนะครับ อันครั้งนี้เนี่ยน่าจะพูดภาพตรงนี้ที่เป็นภาพรวมนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในส่วนที่เป็นสาระสำคัญทั้งหมดเลยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเขาก็จะพูดถึงการพูดสมบัติแบบไหนนะครับ แล้วก็จะพูดถึงว่าทำไมไอ้ตัววัตถุประสงค์และผลลัพธ์หลัก หรือ OKR เนี่ยมันจึงมีความสำคัญ อะไรคือความท้าทายที่คนทั่วโลกเจอ และอะไรเจอ และอะไรคือตัวที่เป็นแรงจูงใจให้ใช้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ไปพูดในประเด็นหลักอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ และก็เป็นที่ซักถามกันเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้นะครับ ในองค์กรในปีนี้นะครับ ในองค์กรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างมีการพูดคุยติดต่อสอบถามให้นำเสนอแลกเปลี่ยนไอเดียนะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของการบริหารผลงานองค์กร แต่อันนี้เขาใช้ว่า strategic performance ก็คือว่าการบริหารผลงานเชิงกลยุทธ์กับตัว OKR แล้วอีกหัวข้อหนึ่งก็ไปพูดถึงเรื่องของ OKR in day to day practice ก็คือในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แล้วก็หัวข้อนี้ก็จะมีการพูดถึงตัวการกำหนดเฟรมหรือกรอบเวลาที่มัน make sense และมันมีประโยชน์นะในการใช้เอา OKR ไปปรับใช้นะการเชื่อมโยงเรื่องของ OKR ไปถึงเรื่องของการบริหารผลงาน รวมทั้งเรื่องของการพูดคุยในเชิงของการประชุมทางการบริหารในเชิงของธุรกิจในองค์กรนะครับ ว่าจะเอาเชื่อมโยงไปอย่างไรนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็มาพูดถึงว่าทำยังไงให้ OKR มัน work ครับ อันนี้ก็จะเป็นไม่ได้พูดทั้งหมดเอาสิ่งที่พบเลยนะครับ8ข้อที่เป็นข้อที่ค้นพบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่ไปทีละข้อเนาะอย่างแรกเลยครับอ๋อเดี๋ยวผมอัปเดตก่อนนะว่า ตัวรายงานชุดนี้มีโปรไฟล์หรือว่าคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเป็นใคร บ้างนะเป็นผู้นำนะครับที่ใช้ OKR เนี่ยในประเทศต่างๆ ทั้งหมด 13 ประเทศ ครอบคลุมมากกว่า 20 อุตสาหกรรม แล้วก็ครอบคลุมทุกขนาดขององค์กรครับ คนที่ให้ข้อมูลทั้งหมด 466 คนนะครับในทำเลที่ตั้งหรือว่าที่ตั้งของตัวผู้ให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็มากกว่า 13 ประเทศนะ 13 ประเทศที่ว่านี้มีสัดส่วนยังไงบ้างครับสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดาสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดา 36% จาก 100% นะครับ อังกฤษและไอซ์แลนด์ 20% เยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์ 9% ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์สวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ 14% ออสเตรเลีย 11% และกลุ่มทางประเทศทางเอเชียเรา 6% นะครับ สังเกตดูสัดส่วนโดยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่ทางฝั่งทางยุโรปกับอเมริกานะครับ เพราะเขาใช้มานานมากกว่าเราเนาะอุตสาหกรรมก็ครอบคลุมอะไรบ้าง บริการค้าปลีก ไอทีอุตสาหกรรม การผลิต telecom pharma ก็จะเป็นทางยาเนาะเวชภัณฑ์พวกนี้ครับยานยนต์นะครับ นี่คือหลักๆ แล้วก็จะมีไฮไลท์ใหม่ๆเลยก็คือสถาบันการเงิน แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับคนที่เข้ามาให้ข้อมูลจะเป็นใครบ้างดูแลเรื่องอะไรบ้างนะครับ 90% 90% มีความรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของ OKR implementation ก็คือการใช้ OKR 10% เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งของ leader นะครับคือผู้บริหารที่เป็นผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคนที่เป็นคนใช้เรื่องนี้ใน 90% ที่เป็นผู้ที่ใช้ตรงเลยเนี่ยมีคนที่เป็นเจ้าภาพของ OKR process เลย 18% แล้วก็เป็น internal coach แล้วก็ champion coach แล้วก็ champion 53% นะครับ ก็โดยภาพรวมเนาะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนที่ พูดถึง องค์กรนะครับ ก็ขนาดขององค์กร 1-49 คนมี 4% นะครับ อันนี้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้น้อยที่สุดเนาะ มากที่สุดคือ 1,000 ถึง 4,999 คนมี 19% อ๋อไม่ใช่สิ อันนี้อันดับ 2 มากที่สุดคือ มากกว่า 10,000 คนมีถึง 28% นะครับ แล้วก็ลดหลั่นกันลงมาเนาะ มี 500 ถึงมี 250 ถึง 499 คน 12% นะครับ ประสบการณ์กับ OKR น่าสนใจมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เกือบครึ่งเลย 49% นะครับ มีประสบการณ์โดยตรงกับ OKR มากกว่า 3 ปีนะครับรองลงมาคือ 1 ถึงก็ระหว่าง 1 ปีมี 9% แล้วก็ ไม่ได้ให้คำตอบมีอยู่ 3% นะครับ ทีนี้เราจะมาดูแล้วเนาะว่า ตัว 8 ข้อที่เป็นข้อค้นพบของเขามีอะไรบ้างครับ ข้อแรกครับ วิวัฒนาการของ OKR เนี่ย มีวิวัฒนาการที่เกิด จากแบบสตาร์ทอัพนะครับ แล้วก็ ค่อยๆขยายขอบเขตไปในหลายๆอุตสาหกรรม นะ อันนี้ คือวิวัฒนาการที่ เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วและเป็น pattern ที่ชัดเจนเนาะ ข้อที่ 2 ระดับวุฒิภาวะที่ เกี่ยวข้องเนาะวุฒิภาวะที่เกี่ยวข้องที่ทำให้การใช้ OKR ในองค์กรมีความแข็งแรงนั่นแหละว่าง่ายๆก็ มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับ strategic performance นั่นคือเรื่องของ การทำให้เกิดผลงานในเชิงกลยุทธ์นะครับ องค์กรใดก็ตามที่มี ความเข้มข้นและมีการเอาจริงเอาจังในเรื่องของการและมีการเอาจริงเอาจังในเรื่องของการ ใช้องค์ความรู้ไปพัฒนาทักษะ แล้วก็ เอาเรื่องนี้มา ติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ย มันจะทำให้เกิด เขาใช้คำว่า superior outcome นะครับ คือเกิดผลลัพธ์ ที่มัน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ยืนยันได้ว่า มันทำให้ กำไรอะ margin ของตัว องค์กรเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะอันนี้คือข้อที่2นะเป็นสิ่งที่ ค้นพบจากการสำรวจและการวิจัยในครั้งนี้ ข้อที่3บอกว่าOKR เนี่ยมันจะมีประโยชน์ เมื่อคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ย ใช้มันเนาะ แล้วก็ มากกว่า 3 ปีขึ้นไป อันเนี้ย จะเห็นภาพชัดว่ามันเกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผลที่ชัดเจน ถัดมาคือเรื่องของแรงจูงใจในการใช้ OKR นะข้อค้นพบน่าสนใจข้อค้นพบน่าสนใจครับว่ามากกว่า 60% ขึ้นไปเนี่ยเป็นการสร้างให้เกิดความสอดคล้องกันในการทำงานหรือเรียกว่า alignment improve alignment improving alignment แล้วก็สร้างผลกำเนิดเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งแหละ 50% นะก็บอกว่ามันทำให้เกิดการมีภัยการจัดลำดับความสำคัญมีการมี better prioritization ให้กับคนที่ทำงานด้วยอันนี้คือข้อค้นพบอีกข้อทำงานด้วยอันนี้คือข้อค้นพบอีกข้อหนึ่งไป4ข้อแล้วนะครับใช่ไหม4ข้อแล้วใช่นะครับ ข้อถัดมา องค์กรที่ใช้ OKR เนี่ยบอกว่าหน่วยงานเนี่ยที่มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในการที่จะเอา OKR ไปสู่การปฏิบัติเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นองค์กรที่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นที่จะใช้ OKR นะครับนั้นแล้วสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยงานวิจัยก็คือว่ามันเป็นช่องว่างของความยังไม่เพียงพอความเพียงพอนะมันยังไม่เพียงพอนะในเรื่องของความรู้และความเข้าใจในเรื่องของ OKR อันนี้องค์กรมากกว่าครึ่งเลยที่เขาตอบมานะว่าเป็นอย่างนี้นะถัดมาข้อที่ 6 ครับ การนำกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัตินะครับ มันก็ต้องเป็นสิ่งที่มันสามารถที่จะต่อกรกับความท้าทายหรือ challenge ต่างๆได้นะครับและแน่นอนครับว่านี้นะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยคือการที่องค์กรนะครับจะต้องพบกับเรื่องของการเน้นผลลัพธ์หรือผลงานในเชิงกลยุทธ์แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันยังต้องมีความท้าทายเนี่ยมันยังต้องมีความท้าทายกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ตัวยุทธศาสตร์กลยุทธ์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนที่บ่อยบ่อยครั้งขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยตัว alignment ของการทำงานให้มันส่งไม้ต่อแปะมือต่อกันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ smooth นักเขาใช้คำว่า disconnection นะครับ ระหว่างกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์กับการดำเนินการในกระบวนการดำเนินการหรือกระบวนการดำเนินการหรือ process เนาะแล้วก็มันอาจจะทำให้การสื่อสารรวมทั้งการสร้างความเข้าใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนกลยุทธ์เนี่ยมันไม่มีประสิทธิผลมัน ineffective นะอันนี้จะเป็นความท้าทายที่เป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาครับ OKR ไม่ได้เป็นตัวที่ยืนยันครับว่ามันเป็นแบบ one size fit all approach ก็คือเป็นแนวทางแบบเดียวกันแล้วเอาไปใช้ได้ทุกที่ แล้วก็ต้องได้ผลเหมือนกันด้วยนะครับดังนั้นแล้ว OKR เนี่ยทุกคนที่ให้ข้อมูลบอกตรงกันครับว่ามันเป็น diverse application คือมันเป็นเหมือนกับว่ามันไม่ใช่กฎนะมันไม่ใช่กฎไม่ใช่ rule นะครับ แต่มันเป็น guideline มันเป็นแนวทางที่เราจะต้องเอาไปปรับใช้แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเราจะพบกับเส้นทางที่มัน unique ที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเรา แล้วก็เหมาะสมกับตัวองค์กรของเราหรือธุรกิจของเรานะครับเขาบอกว่ามีธุรกิจของเรานะครับเขาบอกว่า meet the unique needs of various business นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อค้นพบ ยืนยันตรงกันจากผู้ใช้งาน จากทั่วโลกที่ทำการสำรวจในครั้งนี้ ข้อสุดท้ายหรือการเอาปรับเอา OKR ไปใช้ บางทีมันก็ไม่เกิดนัยสำคัญก็เป็นไปได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ ขนาดองค์กร อุตสาหกรรมที่เราอยู่ อันนี้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม อันนี้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ระดับของความเข้าใจในเรื่องของ OKR ในองค์กรเนี่ยมีนัยสำคัญและก็มีผลอย่างยิ่งยวดต่อระดับความสำเร็จอย่างมีนัยสำคัญของการใช้ OKR ในถ้าประมวลภาพโดยรวมเนาะเราก็จะเห็นเลยครับว่าความเข้าใจในส่วนของ OKR เนี่ยยังเป็นกระดุมเม็ดแรกที่สำคัญอยู่นะ แล้วก็ต้องยืนหยัดของการใช้เนาะหลาย ๆ ครั้งอันนี้ขออนุญาตจบในส่วนของตัว Trend Report หรือรายงาน Trend Report หรือรายงานที่เป็นแนวโน้ม แล้วก็เป็น global state นะในภาคของตัว OKR ซึ่งทาง Quantive แล้วก็ OKR Mentor เป็นผู้ดำเนินการจัดทำแล้วก็มีการแบ่งปันมายังสมาชิกที่เป็น OKR Community ที่ชุมชน OKR เป็น Global Community ครับเอาละทีนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า จากประสบการณ์ที่ทั้งใช้ส่วนตัวมาก็ระยะเวลาหนึ่งพอสมควรนะแล้วก็มีการพูดคุยกับผู้รับบริการในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับทางเดิมผมเป็น co-founder ของ OKR Academy Thailand นะครับ ตอนหลังขยับมา Spin off มาเป็น 10x Consulting นะเน้นในผลงานการสร้างความเป็นเลิศ แล้วก็การทำให้บุคคลทีมและองค์กรเกิดการพัฒนาศักยภาพ ที่สามารถสร้างเขาเรียก extraordinary results ก็คือผลลัพธ์ที่มันสุดสุดติ่งอ่ะมันแบบ 10x สุดติ่งอ่ะมันแบบ 10x 10 เท่าได้นะครับ แล้วเอามาใช้กับตัวเองในถ้าไม่นับรวมตั้งแต่ Balance Scorecard มาก็ 7-8 ปี ใช้ในการรีวิว OKR Cycle 1 Cycle ก็โดยทั่วไปเราตี 3 เดือนถูกไหมครับเราตี 3 เดือนถูกไหมครับ อันนี้คือโดยทั่วไปนะ บางที่ก็เร็วกว่านั้นก็มีนะครับ แต่ไม่มักจะไม่ช้ากว่านี้ ก็มากกว่า 30 Cycle เนาะองค์กรก็หลายสิบองค์กรนะครับ ที่เข้าไปให้บริการ เราก็เห็นความชัดเจนในเรื่องของความเข้าใจไปปรับประยุกต์ใช้ ทั้งแบบที่มีความเข้าใจในแบบที่ใช้คำว่ายึด one size fit all ก็มีนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบที่พยายามจะปรับให้เป็นแบบของตัวเองซึ่งดีมากนะครับ หรือแม้กระทั่งแค่ลองแค่อยากนะครับ อยาก มันก็ไม่ได้เป็นตัวยืนยันนะว่าแค่อยากแค่ได้รู้จักได้ว่ามันเป็นแบบเดียวกันกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับ อันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดเนาะมันก็คงไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรให้เราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ ดังนั้นแล้วแน่นอนครับว่าเจตนาและความตั้งใจของพวกเราในนามของคนที่ทำงานเป็น entrepreneur เป็นผู้ประกอบการไม่ได้เป็นคือทุกวันนี้มีคนที่ให้บริการอยู่หลายแบบแล้วกันนะครับ แต่เราเป็นผู้ประกอบการเป็นคนที่ให้เวลาบริการอยู่หลายแบบแล้วกันนะครับ แต่เราเป็นผู้ประกอบการเป็นคนที่ให้เวลา 100%กับการทำเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็เอาจริงเอาจังกับการพัฒนาเรื่องนี้นะครับ พัฒนาทั้งตัวเองก็ต้องมีการอัปเดตองค์ความรู้ทักษะการเข้าชุมชนต่างๆที่เป็น world class เป็นเรื่องของ global community ตกผลึกได้เอาสิ่งเหล่านั้นนะมาให้บริการกับผู้ที่มอบความไว้วางใจให้กับเรา ก็หลายองค์กรครับก็จะถามว่า Success rate เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ ก็ผมก็เล่าให้ฟังไปหลายเคสนะฮะ มันมีตั้งแต่ ตั้งไว้แล้วไม่ขยับ set and forget ก็มีครับถามมีด้วยเหรอ มีครับ มีมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่มีครับ สาเหตุก็หลายอย่าง แต่ key หลักๆเลย ถ้าจะเป็นการ sharing นะครับ ตอนนี้ นะผู้บริหาร buy in มันต้องเอาให้ชัดกว่านั้นนะครับ ผู้บริหารระดับไหนนะครับ ที่ว่า buy in buy in อะไรครับ แล้วก็ มันจะต้องมี 3 เรื่องที่สำคัญ เรื่องที่เป็นการทำให้เราที่เป็นการทำให้เรามีอิสระ การทำให้เราทำให้ตัวเราเองเก่งขึ้น เกี่ยวข้องกับ การสร้างคุณค่าให้กับ ส่วนรวมอะไรแบบ อันนี้เป็นหลักการนะทางปฏิบัติจริง มันมี practical ของมันนะมันมีวิธีปฏิบัติของมันนะว่าหาแต่ละเรื่องเนี่ยได้ยังไง โดยที่คนเขา อยากจะทุ่มเทเข้ามานะครับ มีคำถามมาว่า ควรที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการบริหารผลงาน ในเชิงของการให้โบนัสเงินเดือนอะไรแบบนี้ไหม นั่นก็ ถ้าเป็นโดยหลักการทุกคนทราบดีครับว่าเรื่องนี้ไม่ควรอยู่แล้วคือทำได้นะครับ report เมื่อ ปลายปีก่อนกลางปีที่ผ่านมา report ที่สำรวจแบบนี้นะครับ ในต่างประเทศ ใช้มามากกว่า 3 ปี ก็ยังนะครับก็ยังเอาไปเชื่อมโยงกับการบริหารผลงาน นี่คือสิ่งกับการบริหารผลงาน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ ของ คนทั้งเป็น โค้ช internal coach consult ในสายนี้ อีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้ว มันมีวิธีอยู่เนาะมีวิธีอยู่แล้วก็การเอาจริงเอาจังในการใช้มันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถอดบทเรียนที่เกิดขึ้นเอามาปรับนะครับ ส่วนตัวผมยืนยันครับว่า ผมณขนาดนี้นะครับ ที่ใช้มาหลายปี แต่ในปี 2023 เนี่ยที่ตัวเองตั้งเป็น OKR ไว้ครับ ผมก้าวขึ้นในหลายด้านที่เป็นระดับ global นะครับ ที่ได้รับเขาเรียกว่า recognition ที่เป็นระดับ global อย่างตัวอย่างเช่น Harvard Business Review Advisory ที่เป็น Official นะครับ Advisory Council Member อันนี้ก็คือหนึ่งใน OKR ที่เซตขึ้นมา ใน OKR ที่เซตขึ้นมา นะแต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นตามนี้นะ วิธีการมันมีหลายวิธีนะแต่เราอยากจะขยับตัวเองให้ไปเป็นระดับที่เป็น global แล้วก็เป็น recognition ที่ ต่างชาติก็จะได้รู้จักคนไทยว่าคนไทยเรา จริงๆมีอะไรดีและก็มีอะไรดีและก็สามารถที่จะทำอะไรได้ไม่แพ้คนชาติอื่นในโลกนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็น อยากเป็นเรื่องที่มาแบ่งปันนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปคงไม่ได้มาสื่อสารอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวเนาะก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดต นี้ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยครับ ขอ อัปเดตปีนี้ที่เร็วขึ้นเพราะมีภารกิจ ที่จะต้องไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าผลรวมของที่ทำมาถ้าสะสม5ปีเลยเป็นอย่างไรบ้างนะครับได้ผลเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีอะไรที่เป็นปีเลยเป็นอย่างไรบ้างนะครับได้ผลเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีอะไรที่เป็น learning ในส่วนของการใช้กับตัวเองบ้างนะครับก็ถ้าสนใจ ก็ กลับมาติดตามรับฟังใน EP หน้านะครับใน ไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละแล้วก็ เชิญนะครับ การประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ คอยพบกันอีกครั้งหนึ่งใน EP หน้าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นปีใหม่เลยหลังปีใหม่ไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาจนถึง เวลานี้นะครับ สวัสดีครับ
กลั่นหามาเล่า Thoughts for Work and Life Integration.